กลิ่นถือว่าใช้ได้นะครับตอนไปรับนี่ กลิ่นนี้ยังอึบ มีคนถามว่าน้องตั้มกักตัวครบแล้วเหรอคะ จริงๆอ่ะผมมากักตัวครบตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้วครับเพราะผมมาได้โทรไปถาม เอ่อญาติญาติที่เป็นคุณหมอพยาบาลเขาบอกว่า กักตัวคือผมมาต้องกักจากวันที่ผมอ่ะ อ่า ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อนับจากวันนั้นคือผมเจอพี่โดมตั้งแต่วันที่แปด แล้วผมก็ต้องนับจากวันนั้นมาแล้วก็ไปตรวจใช่ไหมเราก็ทำการกักตัวมา มันจะครบวันที่ สิบสี่วันในวันที่ยี่สิบสองคือเมื่อวานนี้ซึ่งวันนี้ผมก็เลยไปรับคิววันที่ยี่สิบสามตามนั้นครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ดีก็คือไปรับคิวก็ยังพยายามไม่อยากเจอคนอยู่ดีคือไม่ได้กักตัวว่ากลัวเราจะไปติดใครนะ ตัวเราเองก็กลัวเหมือนกันว่าจะไปเจอใครเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียวๆ แสบเหรอ แสบคักๆอุ้ยแสบร้าย แสบอีหลีบ่ แสบอีหลีบ่ลูก แสบอีหลีบ่เนาะ ปื๊ด จะหมดแล้วว่ะ พอไหมวะลูก เพราะว่ากินครึ่งเดียวพอก่อนไหม แฟนคลับพี่มาร์กปะเนี่ยอ๋อเฮ้ยวันนี้ผมใส่เสื้อมาร์ก ใส่เสื้อมาร์กตวนนะครับ แต่จริงแล้วนะครับผมแจ็คสันด้วย ทีมหวังเฮ้ยไอติดคอไปไออ้วน อากาเซ่เหรอครับพี่ตั้ม ใช่แล้วคือคิวอ่ะก็ชอบมากคิวนี่คือได้ได้ยินเพลง ก็อด เซเว่น ขึ้นนะ หูมันอ่ะลองไปดูใน ไอ จี ผมเคยลงมาหูมันจะขึ้นเงี้ย ฟึ้งแล้วมันก็จะนั่งอย่างเงี้ย แล้วลองเปิดเพลงพ่อมันดิวิ่งเก่ง วิ่งหนีเลยจ้าเพลง ก็อด เซเว่น มาเหมือนแบบนิดเดียวนี่หูมันก็แบบ เรดาร์เหมือนมันรับอะ นี่ครับอากาเซ่ตัวจริง พอแล้วมั้งลูก เฮ้ยมันเริ่มขู่อ่ะ ทำไมมันกินบาร์แล้วมันขู่อ่ะ เพราะอะไรอ่ะมันอร่อยอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยใครก็ได้บอกผมหน่อยดิ ปกติคิวไม่ค่อยขู่เลยอ่ะ คิ้วพ่อขอได้ไหม คิ้ว มันจะหมดแล้วแหละ ขอได้ไหม พอยัง พอยังลูก นิ่งไปเลยจ้ะ ชามนี่ก็คือหมุนรอบเลยจ้ะ อร่อยแหละ ใช่มันห่วงอะแต่ปกติมันก็ คิ้วถ้าพ่อหยิบชามหนูออกหนูจะกัดไหม ขอได้ไหม มันขู่นิดนึงมันเสียงมันแบบ อร่อยแน่นอน คือไม่รู้นะว่าคิ้วมันจะชอบ เพลงของ ก็อต เซเว่น ขนาดนั้นถ้างั้นถ้าเกิดนั้นผมตั้งชื่ออากาเซ่เป็นแบบ ชื่อเป็นเท่ๆไปแล้วอะชื่อคิ้วคิ้วอากาเซ่โคตรไม่เข้า หมาที่บ้านพูดว่าขอกินหน่อยไม่ได้เลยค่ะขู่เหรอลองนะ คิ้วขอกินหน่อยดิ คิ้วพ่อขอกินหน่อย อันนี้ยังไม่รู้เรื่องขนาดนั้น เสื้อสวยนะคะขอบคุณครับ จริงๆหมาพันธุ์นี้ต้องกินดิบอยู่แล้วค่ะ น้องแจ็คสัน หมดแล้วลูก เพราะว่าก็พอได้แล้วแหละ โอ้โห กินนะหน้าตาคือเลอะหมดอะหน้าเลอะแบบเลอะหมดอะ เพิ่งอาบน้ำมาด้วยลูกกู ดูนะครับมีคนเข้ามาฉลองมื้อแรกของคิวกันเต็มเลยนะครับ มื้อแรกของการกลับบ้านมื้อแรกของการกินบาฟนะฮะ เออโชว์กล้องเลยดิเวลากินข้าวอ่ะเรา เออนี่ เชียบ ใกล้ไปเปล่า ใกล้ไปป่ะลูก มันใกล้ไปนิดนึงป่ะ พี่ตั้มเมนใครคะ จริงผมชอบ ผมชอบแจ็คสันมากสุดเพราะว่าผมรู้สึกว่า เขาเหมือนเป็นคนแบบ ไร้ที่ติอ่ะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาติแล้วอะ หน้าตาหุ่น ร้องเพลง แบบ ทุกอย่างอะความเป็นแบบ ศิลปินคือ ทุกอย่างความครีเอทีฟความสร้างสรรค์ความเป็นหัวหน้าคนทุกอย่างเขาเขาเจ๋งมากอะผมชอบ ลองลงมาผมก็ให้มาร์คตวน อืม อืมมาร์คตวนก็จะมีความแบบแหวกแหวกดีผมว่าความเขามันขัดกับลุคเขาดี แบบความเท่ในในใจของเขาอะมันขัดกับลุคเขาลุคเขาดูน่ารักแต่จริงๆเขามีความแบบ แบดข้างในมีความเท่อยู่อืม ก็ชอบอยู่สองคนนะส่วน แบมแบมนี่คือ ผมรู้สึกภาคภูมิใจเพราะเป็นคนไทย อืม ภาคภูมิใจเหมือนแบบ เวลาเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตหรือเราดูเขาเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีธงชาติไทยแบบอยู่ที่หลังด้วยอะเรารู้สึก รู้สึกเท่รู้สึกดีใจที่เขาแบบเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยอะไรเงี้ย ในนี้ก็คืออากาเซ่เยอะเหรอส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นแฟนคลับผมไม่น่าจะรู้จัก น่าไม่ไม่น่าจะ หรือว่ายังไง เสียงเคี้ยวดังกว่าเสียงพูด ลูกคือ dialogue พ่ออ่ะคือหายหมดแล้วลูก dialogue พ่อคือปิวหมดแล้วลูก กินบัฟครับพี่แตง กินอาหารบัฟครับ มันเลียจนหมดจานแล้วเนี่ยนี่คือมือแรกของมัน พี่ตั้มเช็ดปากด้วย อ๋อปากคิ้ว พอแล้วลูกมันหมดแล้วอันนั้นคือเหล็กแล้วลูก เยี่ยมยอดเวลิกูดรุ่นมาก <laughs> เฮ้ยอันนั้นโทรศัพท์เลอะอย่าไปเลียนะ มาเลยเช็ดตูด กินเสร็จก็เช็ดตูด โอ้โห เลือดนองเลยนะไอ้หนุ่ม เลือดนองหน้านะไอ้หนุ่มอย่าเดี๋ยวเลือดพ่ออุ๊ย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 เช็ดปากเช็ดปากเช็ดปาก มันสกปรกมันสกปรกอืม อ๋ออันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนุ่มมานี่เร็ว มันเลอะปาก เดี๋ยวว่าหนุ่มเดี๋ยวแป๊บนึง คือต้องบอกว่า คิ้วนี่อนามัยมากนะครับ น้ำยาเช็ดเขานี่คือแบบ สามารถแบบฆ่าเชื้อโควิดได้ฆ่าอะไรได้หนักมาก เช็ดเช็ดเข้าไป กินก็เช็ดปากเข้าไป เสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะแปรงฟันกันนะครับ เรียบร้อย เช็ดปากเรียบร้อยแปรงฟันครับผม มาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมาแปรงฟันโชว์เร็วก่อนจะจากไลฟ์จะลากันไปแล้ว มาแปรงฟันโชว์พ่อหนุ่มมานี้มาพ่อ มาทางนี้ พ่อจะให้หนูแปรงฟันไง เป็นหนูต้องโชว์กล้องหน่อยไอ้อ้วนเออ เออ โอเค นี่ครับยัดเข้าไปครับ แปรงครับแปรงเขา แปรงฟัน คือมันเป็นผ้าครับแล้วก็ถูตามเหงือกตามฟันอะไรเงี้ย เขาก็จะกัดกัดเราไป เออเออ เออคิ้วเออเออเออ ตดปะเนี่ย มันตด อันนี้แปรงลูกไม่ใช่บาฟเมื่อกี้ไม่ต้อง เคี้ยวมันนะลูก พอแล้วโอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง แปรงฟันแล้วรู้เรื่อง ไปบ๊ายบายคุณผู้ชมดู บ๊ายบาย ผมอิ่มแล้วครับกินเสร็จแล้วผมจะนอนแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายครับแคปรูปหนึ่งทีเดียวหนึ่งสองสามใครก็ได้แคปรูปหน่อยหนึ่งสองสามบ๊ายบาย โหอ้วนไม่ตามใจข้าเลยว่ะ เองอะ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ด้วยใหม่นะครับเดี๋ยวหาคอนเทนต์เล่นกับคิวก่อนว่าพรุ่งนี้จะเล่นอะไรกับนางดี วันนี้นางกินบาฟเข้าไปแล้วแล้วก็ แปรงฟันเรียบร้อย นอนหลับฝันดีวันนี้สำหรับคิวนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการให้นะครับสำหรับใครที่แบบ มีถามเข้ามาว่าเออ คิวเรียน ที่ไหนอะไรยังไงแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบแต่สำหรับผมผมแบบยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม ยังไงก็หลังไมค์เข้ามานะครับขอบคุณครับ ทำไมน้องหันหลังตลอด ได้แต่มองเธอข้างหลัง ไป